ฮอตจริงๆเลยสึกปุ๊บมีงานปั๊บ
อยู่แล้ว สวัสดีครับพบกับ channel KAMSING FAMILY นะครับ
วันนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่งาน Sports Expo นะครับ เป็นงาน
ที่ไหน
ที่ Impact Challenger เมืองทองธานี
โอเคไปเราจะไปบูธไหนก่อนดี
เราไปบูธที่มีพริตตี้เยอะๆ
เฮ้ย นี่เหรอ นี่เหรอ นี่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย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 พ่ออยู่ตรงพิตตี้แสดงว่าเราต้องถ่ายบูธนี้
มาเปิดมาเปิดนี่กับพี่เขาเลยเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ย
อะไร เปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่คือบูธอุปกรณ์มวย Fighter นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อกำลังจะมาทำแบรนด์ อุปกรณ์มวยยี่ห้อสมรักคำสิงห์นะครับ สมรักนะครับ กับลุงมิตรนะฮะ เดี๋ยวรอลุงมิตรมาก่อน
นี่นะจ๊ะ นี่บอสเป็นไงบอส
ว้าว โอ้ my god
นี่มา ยอด Fighter
เฮ้ย
ไฟเตอร์
ขายของดิบอสขายของ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธ Fighter มวยไทยค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์มวยทุกอย่างทุกชนิดเลยนะคะ ให้กับทุกคนได้เลือกชมกันค่ะ ใครอยากซื้อก็มาซื้อได้ที่บูธเราพร้อมกับส่วนลดถึง
มานี่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ
เลยค่ะ
ถ้าผมยังพูดไม่จบ ผมบอกว่ายี่สิบบวกยี่สิบ
อ๋อ มันเป็นอย่างนั้นนี่เอง
สวยไหมบอส
อ๋อไม่เลยพูด ไม่ถูกเลย
จะตีแขน
พอเราเดินมาปุ๊บเราก็เจอกับพูดอะไรไม่อยู่
ยกย่อวาง
คิดถึงไหมไม่ได้เจอตั้งห้าวัน
ครับ เสร็จแล้ว
ไม่แฮ่
ดูดัสกร
เฮ้ย
เราก็จะต่อด้วยฟ้อลองเชิง
เฮ้ยเราเจอทีมงานเมืองทองเต็มเลย
ครับจะย่างแบบมวยโคราชนะครับ ย่างสามขุนอันนี้เป็นท่าของครูบัววัจี เอาต่อท่าแรกคือท่าบังคับท่าที่สองสอดสร้อยมาลา
เอาไป
ชิด
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ฉีก นะครับเห็นไหมช้างเนี่ยออกจะต้องฉีกออกข้างเอาลำไป จะต้องเดินฉีกออกอย่างเมื่อกี้ที่เห็นเขาสาธิตนั่นคือการฉีกหลบอาวุธคู่ต่อสู้
เฮ้ ย โอ้โห
เอาต่อ ท่าต่อไป
เฮ้ย เฉียบครับผม เออ
ครับกีฬาซีเกมปีนี้ จะส่งประเภทชายสี่รุ่น ประเภทหญิงหนึ่งรุ่นนะครับ
ไม่ได้เตะเลย
นะครับเซตแรกจะโชว์การเตะเป้า
ผมมาถ่ายให้ดิ อุ้ย
เฉยเข้าเฉย ใส่ได้ปะ
เรียกแม่มาซื้อเลย
กี่บาทอะ ร้อยเก้าเก้าเอง ฮะ
ลดมากดูดิ
นี่เล่นเชิงอยู่ปั๊บ นะครับนี่เถนกวาดลานคราวนี้กติกาเขาดูยังไง บางคนบอกว่ามันโชว์เนี่ย โชว์ได้สมจริงแค่ไหนอ้าวดูการเตะ เตะตอนเถนกวาดลานเลย
เอาแบบสมจริงใช่ไหมครับ
อ่าอ่าเอาเตะเตะ
ภาพผม
เห็นไหมครับ มันถูกต้องไหม
สวัสดีค่ะ
เอาท่าต่อไป หักงวงอายาลาเพราะฉะนั้นเวลาจะจับต้องสลายแรงเอาเตะเตะมา
ท่านดรศักดิ์ชัยทัพสุวรรณนะครับ สมัย ทำพ่อได้โอลิมปิก
เนี่ยต้องสลายแรงอย่างนี้
คุณย่าหงครับ
ไม่ใช่ว่าเอาเตะ
เจ้าของเจ้าของ เอฟ พี ที
ขาหัก ขาก็หักหรือแขนหัก ผมถามว่าใครดิ้น ไอ้นี่ดิ้นตั้งแต่โดนดอกแรกแล้วสอง
นี่ดูโบนะ
โอ้
ไอ้พึ่งพึ่ง เวลาเวลาชกต้องชกดีเลยชกปั้งปั้งไปนะ ชกไปแล้วดู
ขายขำขายข
รู้จักฟอยเปล่าฟอย
ำสมรักอะสมรักอะ แล้วสมรักอ่ะ สมรักอะ แล้วสมรักอ่ะ
มีคุณหงครับเจ้าของ เอฟ พี ที ให้โบ๊ทไปช้อปปิ้งโบ๊ทเบสช้อปปิ้งฟรีเลยใช่
เฮ้ยจริงเหรอ Oh my god
สรุปว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
ยัง อุ้ยบอสหล่ออะ
อยู่แล้ว พอห้องเดินจากไป
เปลี่ยนเพลงได้แล้วตอนเนี้ย
อ้าวเพราะใส่เหมือนเขาไง
โอ้นี่นี่ เราได้ลิขสิทธิ์มาเจ้าแรกในในเมืองไทยได้ลิขสิทธิ์เอ่อมาเวลอ่า
ซุปเปอร์ฮีโร่
ฮะ
ซุปเปอร์ฮีโร่ ไม่ชมแล้วว่าจะชมอยู่
ชมเลยชมเลย
ไม่ แอคไม่ชมแล้ว
พ่อที่แฟนเบสแอคก็ยังไม่ด่าเลย
เนย์มาร์ไม่เคยแอค
อะไรเขาก็เดินอย่างเงี้ยเขาก็แอคแล้ว
อย่ามาว่าเนย์มาร์ชนะไม่งั้นฉันไม่เอาให้อะไรทั้งนั้น
อะไรพ่อบอกเนมาหรอ อู้ฟังผิดอู้
ยืน ยืนนิ่งๆ ท่าว่า
เฮ้ยหุ่นนิ่งจังเลยอะหุ่นหุ่นนิ่งจังเลยอะ
เนี่ยท่าเนี่ยท่าเนี่ย
ขอเสื้อกันหนาว เดี๋ยวไปใส่ถุงให้ค่ะ อันนี้ใส่ถุงไปเลย
หุ่นอย่ายิ้ม
ยืนนั่งมา มันตัวเล็กเกินแล้วเนี่ย ใหญ่ด้วยเนี่ย ยังไม่เรียบร้อยเลยต้องติดกระดุมด้วย
เดี๋ยวมันน่าเกลียดบอสพี่มันจะถ่ายรูป
พอแล้ว
วันนี้นะครับก็มาที่ เมืองทอง มาเปิดบูธ
ครับ
เปิดบูธเอาสินค้าที่พี่มิตรนครครับโปสเตอร์ที่จัดจัดผมชกมาตลอดเลย
ครับ
ตอนนี้จะมาจับมือกัน
ครับ
ทำยี่ห้อใหม่ออกมา
ย่อใหม่แบรนด์สมรักเลย
แบรนด์สมรักครับยี่ห้อสมรักคำสิงห์เลยครับอุปกรณ์มวยทุกชนิด
เร็วๆนี้เร็วๆนี้เร็วๆนี้เดือนนี้แหละเดือนนี้ออกแล้วเดือนนี้จะออกแล้ว
เร็วๆนี้ เนี่ยพี่มิตรครับเอา
โรงงานตอนนี้ผลิตอุปกรณ์มวยยี่ห้อ Fighter แต่ต่อไปเนี่ยจะมีแบรนด์ของสมรักเข้ามา
แบรนด์เราเลยอ่า
อ่า
ที่เดียวในโลกครับ นวมของใครนี้
ครับ
ปั๊มหน้าลงไปเลย
เอกลักษณ์ส่วนตัวเลย
เอกลักษณ์เลยครับสอง
ใครอยากได้รูปไหน
อ่า
ปั๊มหน้าใคร
เจ้าของคนซื้อสมมุติว่าโบ๊ทอยากได้ใช่ไหมโบ๊ทอยากได้นวมเป็นของตัวเองนะครับนวมมาปั๊บโบ๊ทอยากได้รูปไหนเอารูปมาปุ๊บทางโรงงานก็พิมพ์ตรงนี้เลยอ่า
ใช่ผลิต แล้วก็ใส่แล้วก็ใส่ตรงนี้เป็นรูปของเราเองเลย
รูปของเราเองเลย
เอาเอาเอารูปฟอย
แล้วแต่นะครับเป็นครั้งแรกของโลกเลยมั้งที่อย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็อย่าลืมนะครับยี่ห้อ Fighter แล้วก็ยี่ห้อแบรนด์ผมใหม่ครับยี่ห้อสมรักเลยนะครับ
สมรัก อ่า
ใครมาซ้อมมวยใครอยากพกติดตัวคราวนี้ไม่ต้องกลัวหาย
ไม่ต้องกลัว
ของใครของมันเลย
เพราะ เป็นรูปของเราเองเลย
แล้วถ้าไม่ชอบสามีอ่ะเอาโลกเอาโลกสามีไปติดอยู่กระสอบทรายไว้ช่วยถีบ
นะ ได้เลย เอาไอเดียดีมากเลยไอเดียดีมากเลย
บูธนี้พ่อยึดบูธเมืองทองอ่ะบูธยึด
เอาสายสายคนก่อนปัดนั่งพี่นั่งเดี๋ยวไอ้น้องก็
โอเค
ฮะต้องสาวๆด้วยเหรอ
มองมองฉันเห็นนะว่าแกมองอ่ะ น่ารักอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย
พี่เขาดูด้วยเออให้พี่เขาดูด้วย
นี่นี่
ลืมแล้วลืมแล้ว
เฮ้ยหนึ่งสองพึ่งพึ่งอ่าเฮ้ยอ่าดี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 
พลอยก็พลอยวะ
ตึงไปเฮ้ย หนึ่งสองตึงตึงหนึ่งสองตึงตึง เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่แหละครับ มวยไทยจะไปบนโลกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
น้ำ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 
ให้กำลังใจด้วยนะ
แพ้นอกเลยให้น้ำแพ้นอกเลย ให้น้ำแพ้นอกเลยให้น้ำ หมดแรงเลย
ไม่ใช่ เอ้ยตายเองเอ้า
แล้วเหรอ
โอ้ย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 
ขาอ่อนอีกแล้ว
อีกแล้ว
การแสดงครับการแสดง
เหรอ
เวอร์ชันละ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  บูมมาดิ้งดิ้งโด